มีเงินมันไม่คงที่ มีที่สิมันคงทน สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ผมจะมาเล่า สักเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องที่ว่า ในยุคของการแข่งขันแบบนี้นะครับ ผู้ที่ได้เปรียบก็คือผู้บริโภคนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านคือคนที่ได้เปรียบแล้วนะครับ เกมมันพลิกแล้วครับ ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีออนไลน์ ยังไม่มีโควิดที่จะมาปฏิวัติให้เกิดออนไลน์เกิดขึ้นมาบูมแบบนี้เนี่ยนะครับ ผู้บริโภคจะเป็นฝ่ายเสียประโยชน์ทุกครั้งไปนะครับ แต่เมื่อมันเกิดการขายออนไลน์กันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับ ผู้ประกอบการนักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็ต้องหันมา แข่งกันครับ เพื่อที่จะ ดึงดูดท่านนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่เข้าไปเลือกสินค้าเลือกราคาได้ง่ายมากนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็จำเป็นจะต้อง แข่งขันกันไม่ว่าจะด้านคุณภาพ ด้านการบริการ ด้านราคานะครับ เพราะฉะนั้นท่านได้เปรียบเต็มๆเลยฮะท่านคือผู้บริโภคที่ ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงในส่วนของ ผู้ประกอบการกันบ้าง ผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจเนี่ยนะครับ ในเมื่อธุรกิจของท่านเนี่ยกำไรมันลดลงนะฮะ เพราะท่านต้องแข่งขันกับคนอื่นนะครับ แน่นอนมันกระทบกับท่านตัวท่านแน่นอนนะฮะ บางคน แข่งไม่ไหวนะฮะก็ต้องถอยออกไปนะครับ ก็จะเหลือแค่ตัวจริงที่เขา มีความ อดทนมานะ แล้วก็ <coughs> มี เรียกว่ามีจรรยาบรรณนะครับ ที่จะอยู่ได้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น ธุรกิจอะไรล่ะ ที่จะ เข้ามา สามารถทำให้เราเนี่ยนะผู้ประกอบการเนี่ย จะอยู่รอดต่อไปได้ ผมแนะนำนะครับ ตอนนี้ ธุรกิจด้านอาหารนะครับ หรือว่าธุรกิจเกษตรเนี่ยนะครับ ที่จะแปรรูปมาเป็นอาหารเนี่ยนะครับ มันเป็นธุรกิจที่ มีแนวโน้มที่จะโตขึ้นแน่นอน เพราะห่วงโซ่ การขนส่งนะครับ อาหารเอ่ย หรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเอ่ยนะครับ มันถึงกันทั่วโลกหมดแล้วนะครับ อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เพราะนั้น การลงทุนกับที่ดินนะครับ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก นะครับ ที่ดินเนี่ยมีค่ายิ่งกว่าสิ่งใด ใดๆในโลกนี้แล้วครับนะครับ เพราะที่ดินเนี่ยมันอยู่ในปัจจัยสี่นะครับ ไม่ว่าคุณอาหารคุณก็ต้องปลูกบนดินนะฮะ ที่อยู่อาศัยคุณก็ต้องสร้างบนดินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมองแค่จุดนี้เนี่ยยังไงที่ดินก็น่าลงทุนที่สุดนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อมาไว้ นะครับแล้วรอให้มันขึ้นแล้วขายออกไป คุณก็มีกำไร ไม่ว่าคุณจะซื้อมาลงทุนนะครับ ในด้านอุตสาหกรรมเกษตร คุณก็ สามารถที่จะ ทำได้อย่าง มีผลกำไรนะครับ เพราะว่าอะไร เกษตรกรรมเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณทำดีๆเนี่ยนะครับ มันคือเป็นการลงทุน บน ต้นทุนที่ต่ำกว่าธุรกิจอื่น บางประเภทนะครับ เช่นธุรกิจอื่นอาจจะเป็นต้องใช้บุคลากรเยอะและต้องใช้บุคลากรที่ ต้องเก่งเฉพาะทางเฉพาะด้านลึกๆมากๆหลายคน นะครับ ใช้แรงงานเยอะนะครับกว่าจะได้มา1โปรเจกต์1อย่าง แต่เมื่อไหร่ที่คุณเข้าไปสู่ในอุตสาหกรรมเกษตรแล้วเนี่ย มันจะสามารถ ทำจากคนน้อยๆนะครับ แต่สามารถให้ผลผลิตที่เยอะนะครับ ที่มากนะครับ อันนี้ มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ นะครับ และผมจะบอกว่า ผมมีที่ดินนะครับมานำเสนอด้วยนะครับ เป็นที่ดินที่จังหวัดราชบุรีนะครับอยู่อำเภอโพธารามตำบลเขาชะงุ้มนะครับ เป็นที่ดินแปลงนี้15ไร่นะครับ ขายเพียง6ล้านบาทนะครับ ตกไร่ละ 400,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพมากด้วย15ไร่เนี่ยท่านสามารถที่จะ ไปทำเกษตรกรรม นะครับ หรืออนาคต ตรงนี้ มันขึ้นแน่นอนนะครับราคานะครับ เกษตรกรรมนี้ผมว่าเนี่ยนะครับมันเป็นเกษตรกรรมที่เป็นเชิงธุรกิจนะครับทุกคนน่าจะ พอที่จะทราบว่าผักผลไม้ของประเทศไทยเนี่ย มันสามารถที่จะ มันส่งไปทั่วโลกได้อยู่แล้วครับแล้วต่างชาตินะฮะโดยเฉพาะตะวันออกกลางเนี่ยชอบ ทานผักทานผลไม้ไทยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ นั้น ถ้าท่านสนใจนะครับ รีบทักผมเข้ามาได้เลยนะฮะ รีบติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่ที่ ทำเลดีนะฮะไม่ห่างจากกรุงเทพ ราคาก็ สมเหตุสมผลนะครับ รีบโทรเข้ามานะครับ ก่อนที่ จะมีคนอื่นมาเอาไปก่อนนะฮะ เพราะว่าที่มันสวยมากนะครับ เพราะนั้นต้องฝากไว้ด้วยครับ เราอย่าไปหยุดนิ่งนะครับโลกมันหมุนนะฮะเราตามมันให้ทันนะครับ เมื่อสิ่งหนึ่งมันหายไปต้องรีบหาสิ่งหนึ่งมาทดแทนโดยทันที สิ่งนี้สำคัญนะครับ ต้องฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ